เจริญพรทุกท่านนะ ก็จะพามาชมนะ พระอาทิตย์ขึ้นนะ ที่ภูผาเมยนะ ตรงหน้ายอดเขานะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมนะ จุดที่พระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้ยังเช้ามืดนะ เวลา 6 โมงเช้า เดินมาจากถ้ำนะ เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ ในจุดสูงสุดนะ ของภูผาเมยนะ นี่เป็นบรรยากาศในยามเช้านะ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะท่าน เพราะเราเดินเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ฝั่งทางนี้ลมแรงนะ ลมพัดเย็นสบาย ข้างล่างก็เป็นทุ่งนา มองเห็นไกลๆ เลยนะท่านนะ ตอนนี้เรามาก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะท่านนะ ในจุดชมวิวนะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะ เสียงลมแรงมากเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดสูงสุดนะของผาคอยแล้วนะทุกท่าน ตอนนี้ก็ท้องฟ้านะ กำลังเริ่มสว่างนะ แสงตะวันที่เราเห็นนั้น ภูเขาลูกนั้นคือนะ ภูเขานะ ภูมโนรมนะ วัดพระใหญ่นะ อยู่ที่มุกดาหารเลยนะ ฝั่งนี้ก็ถัดมาทางเป็นตัวจังหวัด มองไกลๆ นะ บรรยากาศเช้าๆ นะ อยู่ที่ บน ผาคอยนะอยู่ที่ภูผาเมยนะมอง ข้ามไปอีกฟากหนึ่งเพื่อดูบรรยากาศยามเช้าๆนะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น บรรยากาศข้างบนเขาลมแรงมากนะตอนเช้าๆลมแรงทั้งเช้าทั้งกลางวันนะ ดูบรรยากาศข้างล่างก็จะเป็น พืชสวนไร่นาของชาวบ้านที่อยู่ในเขต ตำบลนาโศก ก็ถือว่าเป็นจุด ชมวิวที่ดีที่หนึ่งเลยนะ ในเขต ของตำบลนาโศก เพราะว่าในตำบลนาโศกนี่ก็มี ภูเขาหลายลูกอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ ตัวนี้เป็นจุดนะของชาวบ้านนาโดนี่จะเป็น จะงอยหินหน้าผานะตรงนี้คือสุดแล้วนะ ไปอีกไม่ได้ตรงที่เห็นนั่นก็เป็น ตีนเขาที่เราเดินทางขึ้นมานะ ภาพบรรยากาศชมวิวสวยงามมากนะตรงนี้ก็ลมพัด ตลอดทั้งวันนะตลอดทั้งวันทั้งคืนก็อาจจะมีหยุดไปบ้างก็ไม่นานนะเดี๋ยวก็ลมก็พัดมาใหม่อีกนะ ชมธรรมชาติข้างล่างนะสวยงามเป็นจุดชมวิว ที่ดีที่หนึ่ง ชาวบ้านถ้าท่านไหนขึ้นมาก็จะมา ถ้ามาไม่ถึงตัวนี้ก็ถือว่ามา ไม่ถึงนะมาไม่สุดครับมาไม่สุดมาไม่ถึงจุดชมวิว ที่อยู่ภายในเขาแห่งนี้นะตอนนี้ก็กำลัง ตะวันก็กำลังเริ่มนะ พ้นขอบฟ้าแสงสว่างก็เริ่ม มีมากขึ้นเรื่อยๆนะ นานๆมีโอกาสมาชมพระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้ส่วนมากก็จะมา ในช่วงตอนกลางวัน มันก็ไม่เห็นพระอาทิตย์ ขึ้น จากขอบฟ้านะสุด ฝั่งทางประเทศลาวนะมองไกลๆนะ บรรยากาศช่วง6 โมงกว่าๆนะในหน้าหนาวนะ ลมพัดเย็นสบายถ้ามาในหน้าฝนก็จะ อาจจะมีฝนตกนะท้องฟ้ามืดครึ้มนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ มีโอกาสขึ้นมาใน ภูผาเมยนะก็แวะขึ้นมาเที่ยวชมวิวในจุดชมวิวคือผาคอยนะ ในเขตนี้ก็ภูเขาเยอะนะในเขตจังหวัดมุกดาหาร บางคนหลายท่านก็อาจจะเคยไปเที่ยวหลายที่นะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังเริ่ม ส่องแสงสว่าง ส่วนนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้เป็นข้างล่างนะข้างล่างใต้หน้าผานะ บรรยากาศ กำลังดีเลยนะทุกท่านนะ อยากให้ ญาติโยมได้สัมผัสบรรยากาศนะ กำลังสวยงามนะ เราอยู่กับธรรมชาตินะ ตื่นเช้าๆมาชมธรรมชาติแต่ที่มันสวยงามก็มีจิตใจสดชื่นเบิกบานนะ ท้องฟ้ากำลังจะขึ้น แสงสว่างก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะ บรรยากาศสวยงามมากนะทุกท่านนะ ท่าน นี่ก็เป็นจุดนะที่เราเดินผ่านมานะ ถ่ายย้อนกลับข้างหลังไปให้ดูนะ ตรงที่เดินมา พื้นที่ก็ใหญ่อยู่นะ ไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากเท่าไหร่ก็พื้นที่แน่นหนาแข็งแรงนะ ไม่ต้องห่วงนะ ขึ้นมาชมความสวยงามนะ หลายๆมุมหลายๆจุดนะ ถ่ายให้ดู เป็นเขาทางด้านหลังนะ ทางต้นทางขึ้นมานะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะ แสงอาทิตย์ก็เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะ บรรยากาศต้องมาดูด้วยตัวเองนะ บรรยากาศดีมากนะ บรรยายไปมันก็พูดได้ไม่หมดเนาะ บรรยากาศลมพัดเย็นสบายในตอนเช้าๆนะ มีเหมือนมีฝนด้วยนะ มีฝนลงยิบๆเล็กๆน้อยๆนะ นี่ต้นดอกรักนะ ต้นดอกรักอยู่บนเขานะ ถึงจะไม่มีฝนแต่เขาก็ยังไม่เหี่ยวยังไม่แห้งนะ หน้านี้เพิ่งจะหมดจากหน้าฝน แล้วก็มีหินสวยๆนะ เป็นหิน เป็นความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะ หินก้อนใหญ่ๆ มันยังค้างอยู่ได้นะ ก็มีอยู่หลายก้อนนะ ที่มีลักษณะแบบนี้นะ ก็ให้ภาพบรรยายเอาความสวยงามเนาะ บรรยายเองไม่หมดนะ ดูไปด้วยนะ บางคนก็ทำงานอยู่ในตามตัวเมือง ไม่มีโอกาสที่จะมาสัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติตามป่าตามเขา ธรรมชาตินี้ก็ไม่ได้อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านเท่าไหร่นะ เดินทางขึ้นมานิดเดียวก็ถึงนะ ตอนนี้รถก็เดินทางขึ้นมาจนถึงจุดเลยนะ การเดินทางสะดวกสบายนะ แต่ก่อนก็ต้องเดินขึ้นมาจากหมู่บ้านนะ กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลานาน ทุกวันนี้นะ การสัญจรสบาย มีรถมีอะไรนะ ดูรูปหินนะ หลายๆมุม หลายๆฉากนะ หลายๆมุมมองก็สวยงามไปอีกแบบ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นเยอะแล้วนะ เห็นภาพชัดแล้วนะ ตอนมาก็ยังฟ้ายังหลัวๆนะ ส่องไฟฉายมา ตอนนี้ก็แสงสว่างก็เต็มที่แล้วนะ ในบรรยากาศเช้าๆนะ ดีวันนี้หมอกนะไม่มีหมอกนะเพราะว่าลมแรงนะ วันไหนมีหมอกอาจจะลมไม่แรงก็จะขึ้นมาถ่ายบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งนะ ช่วงนี้อากาศยังไม่หนาวเท่าไหร่นะ ดูจากนะ ความไหวของใบไม้นะลมพัดแรงมากนะ ดูความเป็นธรรมชาติไร่นาของชาวบ้านนะช่วงนี้ก็ เข้าสู่ฤดูนะการเพาะปลูกนะสำหรับ ชาวบ้านในเขตนี้นะในช่วง เดือน 11 12 นะปลูกอ้อยนะ ปลูกมัน แสง ตะวันยามเช้า สวยงามแบบนี้ทุกท่านเนาะ ถ้าท่านไหนมาสัมผัสกับบรรยากาศ ด้วยตัวเองจะ มีความดีใจนะอีกลักษณะหนึ่งนะความเป็นธรรมชาติก็ได้อีกระดับหนึ่ง มันจะได้บรรยากาศคนละอย่างเลยนะจากการเราดูจาก ผ่านจากสื่อจากภาพที่เขาถ่ายมาให้นะ อันนี้ก็ทางลงมานะใกล้ ถ่ายตอนขากลับนะขาลงมา ถ่ายไม่ได้มันมืดนะมันมองไม่เห็นนะ ตอนขาย้อนกลับก็เลยถ่ายย้อนกลับคืนไปให้ดูให้ชม ภาพหินสวยๆนะ แบบนี้ยังตั้งอยู่ได้นะทุกท่านนะ ความสมดุลนะความสมดุลทำให้ตั้งอยู่ได้นะ ไม่โอนเอ็นไปข้างไหนข้างหนึ่งนะถึงลมจะ พัดหรือฝนจะตกก็ยังอยู่ได้นะ เห็นแสงตะวันยามเช้านะอบอุ่นนะ แต่กลางวันก็ร้อนนะตอน เช้าๆนี่แสงสีแดงสวย นะมาแล้วก็ไม่อยากจะลงนะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างดีมากนะเวลาเช้าๆนะอยากจะ เอากาแฟมานั่ง ทานกาแฟ ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยนะ บรรยากาศดีมากนะ ตอนกลางวันก็อากาศค่อนข้างนะ มันไม่มีต้นไม้นะ ค่อนข้างจะร้อนนะ ถ้าวันไหนฟ้าครึ้มก็มานั่งดูได้แบบชิลๆ สบายๆ เลยนะ ตอนนี้ก็ตะวันก็สว่างเต็มที่แล้วนะ มองเห็นชัดนะ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัด ภาพจากวิดีโอก็เริ่มชัดขึ้นนะ เพราะว่าแสงพอแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่าดูแล้วก็ถ่ายรูปเต็มที่แล้วนะ ก็จะเดินทางกลับไปสู่ถ้ำที่เราพักอยู่นะ นี่ก็เป็นทางกลับนะ ตอนลงมาอาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่ามันมืดอยู่นะ นี่ก็เป็นทางกลับไปยังถ้ำจากที่พักนะ บรรยากาศก็พระอาทิตย์ก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะ ยังเป็นสีส้มสีแดงอยู่ ท่านไหนที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็นะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถูกใจก็กด Subscribe ในคลิปในการเที่ยวนะ ภูผาเมยนะ อยู่ตรงยอดผาคอย สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้